ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพุธ วันที่ สิบสอง เดือนที่ หก ในหัวข้อเรื่อง อย่าปล่อยพวกเขาแขวนอยู่ที่นั่น และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม หนึ่ง เปโตรบทที่สองข้อที่สอง เช่นเดียวกับทารกแรกเกิด จงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณที่ไร้สิ่งเจือปน เพื่อโดยน้ำนมนั้นพวกท่านจะเติบโตขึ้นสู่ความรอด พี่น้องคะ ในคริสเตียนมีวิถีชีวิตแบบคริสเตียน แต่คริสเตียนเองไม่ใช่วิถีชีวิต ดังนั้นเมื่อเรานำวิญญาณจิตมาถึงพระคริสต์ สิ่งสำคัญคือต้องนำทางพวกเขาให้มีส่วนร่วมในคริสตจักรท้องถิ่น เราต้องแน่ใจว่าพวกเขากลายเป็นสมาชิกส่วนสำคัญของคริสตจักร โดยไม่ปล่อยให้พวกเขานำทางชีวิตที่เพิ่งค้นพบเพียงลำพัง พวกเขาจะต้องได้รับการเลี้ยงดูตามวิถีชีวิตแบบคริสเตียน เมื่อพวกเขาได้รับความรอด จงแสดงให้พวกเขาเห็นว่า การได้รับความรอดเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น นั่นคือพวกเขาต้องดำเนินชีวิตแบบคริสเตียน และวิธีเดียวที่พวกเขาจะเรียนรู้ และเจริญเติบโตตามที่ควรจะเป็น คือโดยการเรียนรู้พระคำของพระเจ้า หนึ่ง ทิโมธีบทที่สามข้อที่สิบห้ากล่าวว่า คริสตจักรของพระเจ้าผู้ทรงพระชน เป็นหลักและเป็นรากฐานแห่งความจริง ดังนั้น คริสตจักรจึงเป็นสถานที่สำหรับเรียนรู้พระคำของพระเจ้า สิ่งนี้ทำให้ระลึกถึงสิ่งที่อัครทูตเปโตรกล่าวไว้ ในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่สองว่า เช่นเดียวกับทารกแรกเกิด จงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณที่ไร้สิ่งเจือปน เพื่อโดยน้ำนมนั้น พวกท่านจะเติบโตขึ้นสู่ความรอด เด็กๆเรียนรู้อย่างไร เด็กๆไม่เพียงเรียนรู้จากการสอนเท่านั้น แต่ยังเรียนรู้จากการสังเกตอีกด้วย การมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในคริสตจักรช่วยให้เด็กฝ่ายวิญญาณหรือเด็กทารก สามารถสังเกตและเลียนแบบทัศนคติ และการปฏิบัติของคริสเตียนที่เป็นผู้ใหญ่ได้ พี่น้องคะ นี่เป็นวิธีหนึ่งที่พวกเขารู้วิธีอธิษฐาน และปลูกฝังทัศนคติ และวิญญาณแห่งการอธิษฐานที่ถูกต้อง นอกจากนี้ ในคริสตจักร พวกเขายังเรียนรู้วิธีนมัสการพระเจ้า และร้องเพลงที่ถูกต้อง พวกเขาเรียนรู้ที่จะประพฤติตนอย่างมีคุณธรรม พวกเขาเรียนรู้วิธีใช้ความเชื่อในการเผชิญกับความท้าทายของสงคราม พี่น้องคะ การเรียนรู้วิธีทำสิ่งเหล่านี้ ไม่เพียงแต่โดยการสอนเพียงอย่างเดียว แต่ยังผ่านการสังเกตพฤติกรรม การสื่อสาร และการกระทำของคริสเตียนคนอื่นๆ ในความเชื่อด้วย พระวิญญาณองค์เดียวกันทรงสอนอยู่ในพวกเขา และทำให้พวกเขาทำสิ่งที่เราทำ ดังนั้นเมื่อคุณประกาศนำดวงวิญญาณ จงแน่ใจว่าดวงวิญญาณเหล่านั้น ได้รับการปลูกฝังอย่างสมบูรณ์ในคริสตจักรท้องถิ่น จงอธิษฐานเผื่อพวกเขา นั่นคือติดตามพวกเขา จนกว่าพวกเขาจะหยั่งราก และก่อร่างในความเชื่อ และได้รับการสถาปนาในพระคำ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐาน ร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ข้าพระองค์อธิษฐานขอให้ผู้เชื่อใหม่ทั่วโลกในวันนี้ ขอให้พระคริสต์ได้รับการก่อร่างสร้างขึ้นในหัวใจของพวกเขา นั่นคือพวกเขาหยั่งรากและก่อร่างในความรัก ที่ท่วมท้นของพระเจ้า โดยมั่นใจอย่างเต็มที่ว่า ในพระคริสต์เพียงผู้เดียวเท่านั้น ที่มีความชื่นชมยินดี และความอิ่มเอมใจอย่างสมบูรณ์ของพวกเขาอยู่ ข้าพระองค์เป่าประกาศว่า พวกเขาได้รับการเสริมกำลังให้กลายเป็นพยานที่มีประสิทธิภาพ ถึงความรักและความจริงของพระคริสต์ในโลกนี้ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า เมื่อคุณประกาศนำดวงวิญญาณ จงให้แน่ใจว่า ดวงวิญญาณเหล่านั้น ได้รับการปลูกฝังอย่างสมบูรณ์ในคริสตจักรหรือไม่ จงอธิษฐานเผื่อพวกเขา นั่นคือติดตามพวกเขา จนกว่าพวกเขาจะหยั่งราก และก่อร่างในความเชื่อได้ค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์